พี่เอช่วยอะไรใส่อันนี้ก่อนก็ได้ จัดเลยพี่เจน ลำบากนะว่าน้องจะทน สวัสดีค่ะ เอามาสินค้าหน้าร้อนกันหน่อย เสื้อยืด oversize นะคะ สินค้าแบบลูกค้าขายง่ายอะ่ะ คนไทยแบบว่าตัวแบบ <laughs> ช่วงนี้แบบอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรใช่ป่ะพี่กินอย่างเดียว เสื้อยืดแขนสั้นเมกานะคะ ป้ายดาว นี่ เหมือนเดิมนะคะ ใครรับรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าขนส่งจ่ายปลายทางจ้ะ ตัวแรกสวยจังเลย ลายสวยมาก ลายสวยมาก ลายนกแก้ว สามพันเก้าร้อยเท่านั้นนะคะพี่ อืม สวย ใครที่ชอบขายงานไซส์ใหญ่หรือว่าตอนเนี้ย เด็กวัยรุ่นน่ะ เขาแบบใส่เสื้อให้เป็น oversize กันเยอะ ตอนนี้กำลังฮิตนะคะ เสื้อ oversize สำหรับเด็กวัยรุ่น โอ้ย สีค่อนข้างสดเลย โอ้โห เนี่ยคอแน่นๆเลยพี่จ๋าใครสนใจนะคะ สั่งได้เลย ราคา สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางจ้ะงานค่อนข้างดี เป็นงานเสื้อ oversize แขนสั้นนะคะ เป็นงานเมกานะจ๊ะ กระสอบ สี่สิบห้า กิโลพี่จ๋า ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวบวกลบเนาะ อู้ดูดีดูความสด ให้ดูทุกตัวนะคะ เพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าเห็นสภาพทั้งกระสอบแล้ว แล้วเราไม่ได้เพิ่งเปิดนะคะ เปิดหลายรอบแล้วนะ ฮาร์ดล็อก ดูสกรีน ดูสกรีน ดูคอเสื้อค่อนข้างแน่นนะคะ ตัวไหนสวยมากเอาไปแยกทำราคา อุ้ยลายสวยจังเลย พี่เอแฮร์รี่พอตเตอร์ ไซส์ประมาณเอ่อ เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล สี่ เอ็กซ์ แอล มีไหม น่าจะถึง สี่ เอ็กซ์ แอล อยู่ทุกคน งานค่อนข้างดีนะคะลูกค้า อยากเพิ่มมูลค่าเอาไปรีด หรือว่าทิ้งไว้ วันหนึ่งมันจะคลายตัวพับไว้นะคะ มันจะดูมันจะเห็นเป็นทรงเนาะ เพราะว่างานกระสอบเราเนี่ยไม่ผ่านการคัดใช่ไหมทุกคน อัดก้อนมาแบบนี้เราก็เปิดมันก็จะแบบยับยับโอ้ยลายวินเทจมาก ทุกคนคอมเมนต์ขึ้นหรือเปล่าพี่จ๋า รีบอก กดเลขหนึ่งให้หน่อย อุ้ยแขนต่ออย่างเงี้ยทำราคาได้นะคะ เด็กๆชอบเนาะเนี่ยดูสกรีนพี่งานค่อนข้างดีนะคะ ค่อนข้างดีไม่ผิดหวัง ขอบคุณค่ะพี่ปีชากดหนึ่งให้เนาะขอบคุณค่ะคุณมิวขอบคุณมากนะคะ พี่สุกัญญาขอบคุณค่ะ บางทีแบบคอมเมนต์ไม่ขึ้นอะไรไม่ขึ้นเนาะพี่เราก็จะได้รู้ช่วยกันเช็คเนาะ เอาห้าลูกลดได้ไหมลดได้อยู่แล้วค่ะทัก inbox เลยจ้ะ ใครสนใจนะคะ จัดได้เลยเอาเยอะๆเราก็มีส่วนลดให้นะคะ ซื้อง่ายขายคล่องพี่จ๋าใครซื้อของโกดังเราอะ นี่ไง ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้ทุกตัวนะคะ อุ้ยดูสีดิทุกคน ให้ดูหมด ไม่มีกั๊ก เนี่ยดูดิงานดีทุกคน หัวผ้าลูกค้าไปเปิดลุ้นเองได้เลยนะคะ นี่งานดีงานดี มันเป็นเสื้อยืดเป็นอะไรที่ขายได้ทั้งปีอะพี่ๆ ขายได้ทั้งปีไม่มีตกเทรนนะคะ อยู่กับเรามาหลายปีนะคะ โอ้โห ดูสีดิ เนี่ยดูดิ ตัวนี้ป้ายยังห้อยอยู่เลย เอาออกไหนเลย โอ้โห คิดประมาณ เอ็กซ์ แอล ถึง สี่ เอ็กซ์ แอล ได้นะคะ เนี่ยดูดิ งานค่อนข้างสะอาด คอแบบ คอแน่นอะคอแน่นอยู่นะคะ โอ้ ดูลายจ้าหน้าหลังไป เอาไปรีด เอาไปทำราคากันได้เลย หูสกรีนสวยมากให้ลูกค้าดูใกล้ๆ พี่พี่ดูดิ บางตัวสกรีนเยอะๆอย่างเงี้ยคือหัวผ้านะ ทุกคนเอาไปแยกทำราคาได้อีกนะคะ นี่ไง เฮ้ย รีวิวไปก็อารมณ์ดีนะคะ เวลาเจอของแบบสวยๆเนาะ เสื้อยืดราคาเท่าไหร่ รุ่นนี้จะเป็นเสื้อยืดแขนสั้น oversize ค่ะ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ใครรับรีวิวได้ทุกตัว เสื้อยืดเบอร์เบอร์ตอนนี้ที่โกดังจะมีเสื้อยืดเบอร์หนึ่งกับเบอร์สามแล้วก็ oversize นะคะ เบอร์สองหมด ใครอยากได้เบอร์ไหนเกรดไหนนะคะ ทัก inbox หาแอดมินได้เลย หรือว่าพี่ๆทุกคนที่ดูอยู่อยากได้กระสอบนี้นะคะ ใครพิมพ์รับรีวิวได้เลย ฟรีไม่มีค่าจัดส่งนะคะ โอนแต่ค่าสินค้า เนี่ยดูดิ สีค่อนข้างสด เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคือน้อยมาก ตัวอะไรนี่ เบอร์สองยังไม่มาเลยค่ะพี่ไก่ เดี๋ยวดูอาทิตย์อาทิตย์เนี้ยละที่จะถึงเนี้ยแค่ว่ามี คือตอนนี้ตู้มันลงติดเยอะนะคะพี่รุ่นนี้ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ เสื้อ oversize นะคะ ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้ทุกตัว ส่งฟรีไม่มีค่าจัดส่ง ส่วนกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะ ค่าส่งก็ประมาณสองร้อยบาทละ โอ้โห สวยจังเลย ทอมมี่ ทอมมี่ big logo แค่ว่าอาทิตย์อาทิตย์เนี้ยพี่เดี๋ยวติดตามนะ ของของลงอยู่นะคะ รับรีวิวพี่ปปนัดดาได้ค่ะ ลูกค้าท่านอื่นรับกระสอบใหม่ได้เลยนะคะ เอาไปรีดนิดนึงพี่ ดูทรงดูใหม่นะคะ เวลารีดแล้วจะดูใหม่ หรือใครขยันน่ะซัก ฟังไม่ทันราคาเท่าไหร่นะคะ แขนยาวเปิดไปเมื่อเช้าค่ะ สามพันเก้าร้อยบาทค่ะ แขนยาวเหลือเยอะอยู่ป่ะเราอะ ไม่ค่อยเยอะเลยฮะ เออ ป้ายชมพูอะ ชมพูเล็กเหลือเยอะป่ะ อ๋อ ใครสนใจนะคะ มีทั้งแขนสั้นแขนยาวมีทุกอย่างพี่โกดังแคร์มีทุกอย่างนะคะ รุ่นนี้เป็นแขนสั้น oversize สี่สิบห้ากิโลเฉลี่ยประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบตัวบวกลบค่ะ อุ้ยสวยจังเลย นี่ ยู เอส เอ ฟังอีก อันนี้ก็ ยู เอส เอ ลายสวยๆ ลูกค้าแยกทำราคาได้นี่ดูดิ เห็นนะ ลายสวยๆ แยกทำราคา ไม่ผ่านการคัดมันจะมีหัวผ้าให้ลูกค้าได้ลุ้นอยู่แล้วนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่โกดังแคร์ไม่เปิดคัด คือว่าเราอยากให้ลูกค้าเราอ่ะได้เปิดคัด ได้ลุ้นหัวผ้านะคะ ได้มีความตื่นเต้นเวลาเปิดกระสอบอะไรเงี้ย แบบ feeling เป็นยังไงอะไรอย่างงี้เนาะ เวลาได้เปิดกระสอบนะคะ ถ้าเกิดเราขายเปิดคัดอ่ะ เมื่อกี้เห็นเสื้อบาสสวยจริงใช่ สะอาดมากเลย under คืออยากอยากให้ลูกค้าแบบได้เปิดเป็นคนแรกนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ไม่แบบไม่ได้หางผ้าเนาะ เวลามีคนมาเปิดหัวผ้าไปแล้วอ่ะ แล้วคือกลุ่มลูกค้าหางผ้า ก็แบบน้อยอ่ะพี่ เขาก็อยากเปิดหัวผ้าเหมือนกัน คือง่ายๆ ขายยกกระสอบดีกว่านะคะ ยกกระสอบดีกว่า ลูกค้าได้ลุ้นด้วย I like my job เออ เดี๋ยวเปิดแขนยาวให้อีกงานหนึ่งนะคะ เอาให้มันหมดไปเลย ป้ายชมพู งานดีพี่ เวลาแคลงานอะไรมา แคเปิด test เองนะคะ เปิด test ก่อนแล้วค่อยเอามานะ เช็คของถ้าเกิดงานไหนไม่โอเค ลูกค้าไม่ซื้อซ้ำ หรือว่าเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมันเยอะเกินไป กลัวลูกค้าขาดทุนแคก็ไม่เอามานะคะ ถ้าอ่ะ นี่ Adidas ดาร์ดอก คิดว่า เออ สวยจัง โกดังเรามีทุกอย่างนะคะ บางรายการเราแทบไม่ได้รีวิวเลยพี่ คือของมันมาน้อยนะคะ ลูกค้าสามารถทัก inbox แล้วก็สอบถามกับทางแอดมินได้นะคะ ใครอยากดูรีวิวอะไรหาไม่เจอทักถามแอดมินได้เลย ไม่ต้องเกรงใจคุณพี่ โทรมาสอบถามนะคะ หรือว่าทักแชทสอบถามได้หมดพี่จ๋า ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไร เข้ามาดูไลฟ์ก่อนก็ได้นะคะ บางคนน่ะพี่ดูไลฟ์แค่เป็นปีนะ กว่าจะซื้อนะ เขาบอกดูมาหลายที่มากนะคะ เออ สนใจแบบชอบโกดังน้องแคร์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จัดได้ค่ะพี่จ๋า ยินดีนะคะ โกดังผ้าสายสองของเรา มีหลายรายการค่ะ sport bra ชุดว่ายน้ำ ชุดนอน เดรส เอ่อ กางเกง ขาสั้น กางเกง ขายาว กางเกงยีน กางเกงลำลอง กางเกงนอน กางเกงเวสปอยเสื้อผ้าล่ม มีหมดทุกสิ่งทุกอย่าง จะไม่มีพวกตุ๊กตา พวกกระเป๋า เอากระเป๋ามีกระเป๋าผ้า ผ้ากันเปื้อนก็มี อุ้ยดูดีอะไรมา เนี่ย เออ พี่นึกว่าสติกเกอร์เมื่อกี้ เอาสติกเกอร์ยังอยู่ ให้ดูทุกตัวนะคะพี่ ประกอบการตัดสินใจของลูกค้าเนาะ นี่ดูดิ ใครสนใจสั่งสั่งได้เลยนะคะ คิดว่าเหลือไม่เยอะแล้วแหละเนาะ สิบกว่าลูกเนาะ โอ้สวยจังเลย Adidas Big Logo ตัวนี้ใหม่มาก อ่ะมีแขนสั้นติดมาหนึ่งตัว เวลาติดแขนสั้นอะไรอย่างงี้มาไม่ต้องไปกังวล ถ้าพี่ไม่ขายพี่ก็เป็นผ้าเช็ดมือก็ได้นะคะ มันอาจจะมีบ้างอุบิเหตุติดมาตัวสองตัวอะไรอย่างงี้ แต่แล้วแต่กระสอบนะ บางกระสอบก็ไม่มีนะคะ อันนี้ความรู้สำหรับลูกค้าใหม่เนาะ ที่ไม่เคยเล่นมือสองเลยนะคะ บางคนตกใจพี่ซื้อเสื้อยืดไปแบบมีกางเกงติดมาตัวนึงอะไรอย่างงี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ทิ้งไปเลยถ้าพี่ไม่เอา เป็นเรื่องปกติมากอะ คือเราเปิดของทุกวันอะเราเรารู้ไงพี่อุ้ยดูดูสกรีน สกรีนสดคอแน่น เนี่ย แยกทำราคาได้นะคะ มินเนี่ยน ใครสาวกมินเนี่ยน อ่า ตัวนี้ใครนี่ วางป้ายเลย โอ้โห ทัวร์ ทัวร์อะไรนี่
ไม่รู้ข้างหลังตัวหนังสือเพียบเลย
อืม เขาเขียนทัวร์นะ ลูกค้า สวยทุกตัวเลยขอบคุณค่ะ คุณพี่แคปหน้าจอนะ คุณพี่ปนัดดาแคปหน้าจอทักหาแอดมินนะคะ บอกว่าได้รีวิวนะจ๊ะ ใครอยากได้กระสอบใหม่ทักแชทนะคะ เหลือไม่เยอะแล้วมีสิบกว่าลูกนะคะ ติดตามเลยคลิปต่อไปนะคะ แค่จะรีวิวเสื้อยืดแขนยาวใครรออยู่รีบนะคะ